น้องดาววีคิดสมาย
อะไรกันเพคะท่านปู่มณีนาคาถูกชิงไป ท่านปู่กลับไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอเพคะ
เราไม่ต้องการให้พี่น้องเราเข้าสู่สงคราม
แต่สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าท่านปู่อยากจะให้มีหรือไม่
ใจเย็นนะน้องดาว
เย็นไม่ไหวแล้วพี่วนานาคี พวกพี่เป็นถึงพญานาค แต่ไม่คิดที่จะสู้
ท่านปู่ก็บอกแล้วไง ถ้าเกิดสงครามจะมีการบาดเจ็บล้มตาย
แต่พญาครุฑพวกนั้นเอามณีนาคาของพญานาคไป และตอนนี้ก็ใช้มันทำลายโลกมนุษย์อยู่
ท่านปู่เพคะ น้องดาวพูดก็มีเหตุผลนะเพคะ
หยุด เราได้ตัดสินใจแล้ว พญานาคทุกตน ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาด
ได้ งั้นหม่อมฉันที่เป็นนางเงือกมิใช่พญานาค จะอาสาไปเอามณีนาคาคืนมาเอง นี่ท่านพญาครุฑคืนมณีนาคามาเดี๋ยวนี้ อยากมีน้ำตาใช่ไหม มายากลเด็กๆ มีแค่นี้เองเหรอ เอ๊ะ หืม หืม จิบจิบถึงตาเราบ้างนะ โหย อิ่มจังเลย มีลูกเล่นอะไรอีกไหม ฮะแม่ทะเลเท โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ฮะเป็ดหัวทุเรียน ฮะเป็ดหัวหลอดไฟเป็ดหัวอีกา หืม ตี กระทาจับ สัง หืม รู้จักเราน้อยไปซะแล้ว โอ๊ย
นางเงือกน้อย อึ้งเลยเซ
ปลาหมึกบูลิง ทำไมถึงต้องมาทำร้ายเราด้วย
อย่ามาเล่อาจขัดขวางท่านพญาครุฑ
แต่เราอาศัยอยู่ในทะเลเหมือนกัน ไม่น่าจะมาทำร้ายกันนะ
แน่ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะ ก็รีบหนีลงทะเลไป
ได้ อย่าหาว่าเรารังแกก็แล้วกัน
แมงกะพรุนลูกพ่อ จัดการนางเงือกเร็ว
นี่เจ้าบูลิง อยู่ในทะเลไม่เคยกินหินสินะ
โอ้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 นางเงือกเอ้ยทำได้แค่นี้ก็กลับไปเถอะ
ใครบอกว่าหินเรามีแค่นี้ นู่น บนฟ้านู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ฮะพญาครุฑ โอ้ย
น้อย เป็นแค่นางเงือกลิอาจจะมาขวางทางเรา
นี่พญาครุฑเห็นว่าเราเป็นแค่นางเงือก แต่เราก็ไม่กลัวนะ
ดี งั้นจะอยู่เลย
อย่า
โอ๊ย
น้องดาวเรามาช่วยแล้ว
ฮะพี่วนานาคี คราวนี้ท่านเสร็จแน่พญาครุฑ
พญาครุฑท่านโหดร้ายเกินกว่าที่พวกเราจะทนต่อไปได้แล้ว
พญานาคเราขอเตือนอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่า บังอาจ ฝากไว้ก่อนเถอะ เราจะได้เห็นดีกันแน่
เย้
ท่านปู่เพคะ
หู ขอพระทัยเพคะ ท่านปู่ ท่านพญาครุฑคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ เราจะตามไปเอามณีนาคา
อย่านะน้องดาว มันอันตราย
ทำไม ถ้าเราไม่ได้มณีนาคาคืนมา เราจะตกอยู่ในอันตรายนะ
นางเงือกอย่างเจ้าน่ะเหรอ จะเอาอะไรไปสู้กับพญาครุฑ
ท่านปู่อย่ามาดูถูกฝีมือหม่อมฉันนะเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดการให้ดู
เราไม่ได้ดูถูก เราแค่เป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้า
โอ๊ยหม่อมฉันไม่เถียงแล้ว เดี๋ยวหม่อมฉันขอใช้สิทธิ์โหวตดีกว่า ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้น้องดาวเอามณีนาคาคืนมาหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ ต้องไปปราบนะ ต้องไปนะ ต้องไป
ทำไรอ่ะ
ขโมยของ วันนี้จะมีใครมากล้าสอนเราอีกไหมนะ
คงไม่มีใครกล้ามาแล้วล่ะ
ถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติโรงเรียนแล้ว
นี่เพื่อน love ทำไมเราต้องเขียนหน้ากันด้วย
มันจะได้โหดๆไงเพื่อนรัก
ดูสิวันนี้ทาคิชิยังจะกล้ามาสอนเราอยู่ไหม อ้าว ยังไม่เข็ดเหรอคะคุณครู
<laughs> อย่าคิดว่าปล่อยลมยางรถครูแล้วครูจะยอมแพ้ง่ายๆนะ และในวันนี้ครูเตรียมความพร้อมมารับมือกับพวกเธอ โดยเฉพาะ <laughs> เรามาเริ่มการเรียนการสอนกันเลยดีกว่า ดีมาก เริ่มเลยแล้วกัน นี่นะ เอ๊ะ เฮ้ย
เอาไม่ออกแล้วสิ
ติดหนึบเลยนะ
แสบนั่งหน้าพวกเธอ โอ้ยอะไรเนี่ยติดอีกแล้ว เฮ้ย
มือติดมือติด เอาไม่ออกเลยอะ
โอ้ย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 เด็กพวกนี้ทำอะไรฉันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะผ้าเปื้อนอะไรอีกเนี่ย หน้าฉันไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นนะครับคุณทาวิน มันก็ไม่เห็นมีอะไร น่าจะร้ายแรงนี่ครับ
โอ้ยพอขนาดนี้แล้วยังไม่ร้ายแรงอีกเหรอครับ ผมอยู่ไม่ได้แล้วนี่มันโรงเรียนหรือสถานดัดนิสัยกันแน่เนี่ยผมแนะนำผอเลยนะปิดโรงเรียนนี้ไปเถอะ
มันปิดไม่ได้ มันไม่กฎของกระทรวง คุณทวินอยู่สอนให้ผมก่อนนะ
ไม่เอาอะผมไม่เอาไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้
คุณทวิน แล้วแบบนี้จะหาครูที่ไหนมาสอนเนี่ย โอ้ my god
ล็อกเหรอเนี่ย
เรียกเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดียวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ ไม่ต้องทูตะกงตะเกียงแค่เรียกเจ้าจะไปให้ไวคุณหญิงคุณหนูคุณชายจะใช้อะไรให้บอก
สำเร็จ
ไม่มีพลังวิเศษอันใดไม่มีหรอกไม้คาถาเวทมนต์ มีเพียงแค่ใจ รับใช้ทุกคนจะทำให้คุณประทับใจ เจ้าโคกระโดู
ห ยน้ำส้มไม่ได้กินมานานแล้วนะเนี่ย
นคนนี จะมีแต่รอยยิ้มมาให้ งานหนักงานเบา
อย่าบอกนะว่า
เจ้าเอาใจใส่
ขนม
ต้องการอะไรก็เชิญบอกมาเจ้าโคกระโดน
ทำอะไรอ่ะ
ขโมยของ ขโมยของ
เฮ้ย ขโมยนี่นา
เปล่า
เฮ้ยไปไหน
ไปนะ อย่า ฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้หญิงสวยด้วยนะ
ฮะ ผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แสบนักนะ
ฝากไว้ก่อน
โอเชะรู้จักนักขว้างเปตองน้อยไปซะแล้ว
ฉันว่าแหละ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันเดือดร้อนจริงๆ ถึงได้มาเป็นโจร อย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะ
หน้าตาก็ดี ทำไมถึงมาเป็นโจร
เอ้า ถามอะไรแปลกๆ แล้วทีคุณล่ะ หน้าตาก็ดี ทำไมมาเป็นผอ.ทำไมไม่ไปเป็นโจร
นี่คุณจับส่งตำรวจดีไหมเนี่ย
อย่าฉันว่าแหละ ให้ฉันทำอะไรก็ยอม
ยอมหมดทุกอย่างจริงๆนะ
จริงๆ เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะในบ้านกลาง
โอ้ยหน้าอย่างเธอฉันไม่ทำอะไรหรอก ฉันจะให้เธอมาช่วยเป็นครู
ฮะ เป็นครูเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยเอาสมองส่วนไหนคิด
ก็นักเรียนโรงเรียนฉันน่ะสิแสบมาก เฉพาะ2 เดือนนี้นะ คุณครูลาออกไป100 กว่าคนแล้ว
หูยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ช่วยฉันหน่อยนะ
ก็ได้ ถือซะว่าเราเป็นเพื่อนกัน
วันนี้จะมีใครมากล้าสอนเราอีกไหมนะ
คงไม่มีใครกล้ามาแล้วล่ะ นี่ครู คะ วันนี้พวกเราไม่มีอารมณ์เรียน ขอกินขนมก่อน
ไม่ได้นะคะ
ทำไมพวกเราจะกินไม่ได้ มานี่สิ มาแกะขนมให้หน่อย บอกให้มาก็มาสิ อ่ะ นี่ ไม่มีแรงหรือไง
ออกแล้ว
อ่ะ เอานี่ไปเปิดด้วย
จ้ะ
ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องขวนขวายใช้ยังไงก็ไม่หมด
อ่ะ นี่จ้ะ
ผมชื่อเสียกวง ผมคือเสียกวง เขาชื่อเสียกวง มาหา
อุ๊ย มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ เร็ว เผ็ดยิ่งกว่าเดิมอีก แต่งตัวให้ถูกระเบียบ นักเรียนต้องเป็นนักเรียน ถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติโรงเรียนแล้ว
นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ Lovely
Lovely
แปลว่า
แปลว่า
น่ารัก
น่ารัก
Family
Family
แปลว่า
แปลว่า
ครอบครัว
ครอบครัว
เก่งมากเลยจ้ะเด็ก
ขออนุญาตนะครับ
ผอ.มา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพผอ.สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ผมก็เปิดรับนักเรียนใหม่ได้แล้วสิ
ๆ ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะผอ
ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ช่วยให้โรงเรียนกลับมาเป็นสภาพเดิม
ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จธุระแล้ว ฉันขอกลับไปเป็นโจรเหมือนเดิมนะคะ ฮะ โจร ฮะ โจร ใช่ อาชีพเก่าฉันเป็นโจรจ้ะ
แต่ตอนนี้เขากลับใจมาสอนพวกเธอแล้ว
ไม่ ฉันจะไปทำอาชีพอื่น ฉันจะไม่เป็นครู
เป็นเถอะนะ
ไม่
เป็นเถอะ
ไม่
เป็นเถอะนะ
ไม่
หยุด ไม่ต้องเถียงกัน
ทำไม
เดี๋ยวหนูจะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้คุณครูสอนต่อหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิกนะคะ ไม่ ไม่
1 2 3
ดูสิ วันนี้ทาเคจิจะ
1 2 3
และในวันนี้ครูเตรียมความพร้อมมารับมือกับพวกเธอ โดยเฉพาะ
2 3
ใจเย็นๆคุณทาวิน ไม่เห็นจะมีอะไรร้ายแรงนี่ครับ พูดยากจัง
2 3เอาดีๆเลย1 2 3
ทำไมมาเป็นผอ.ทำไมไม่ไปเป็นโจร
นี่คุณจับส่งตีจับส่ง